تېته تاسو تاسو سره تماس وبته وې چې تاسو باندې یو څه د نن ورځې په اړه معلومات راته ورکړئ او په دې سره موږ سره د دې په اړه معلومات راته ورکړئ او په دې سره موږ سره د دې په اړه معلومات راته ورکړئ او په دې سره موږ سره د دې په اړه معلومات راته ورکړئ او په دې سره موږ سره د دې په اړه معلومات راته ورکړئ او په دې سره موږ سره د دې په اړه معلومات راته ورکړئ او په دې سره موږ سره د دې په اړه معلومات راته ورکړئ او په دې سره موږ سره د دې په اړه معلومات راته ورکړئ او په دې سره موږ سره د دې په اړه معلومات راته ورکړئ او په دې سره موږ سره د دې په اړه معلومات راته ورکړئ او په دې سره موږ سره د دې په اړه معلومات راته ورکړئ او په دې سره موږ سره د دې په اړه معلومات راته ورکړئ او په دې سره موږ سره د دې په اړه معلومات راته ورکړئ او په دې سره موږ سره د دې په اړه معلومات راته ورکړئ او په دې سره موږ سره د دې په اړه معلومات راته ورکړئ او په دې سره موږ سره د دې په اړه معلومات راته ورکړئ او په دې سره موږ ญติทางญาติได้พูดสั่ยุานีอาตพูดสบุคลาสปะขาวโตสาวกสังโฆหูเนยโยปะหูเนยโยดักเนยโยอันเชริกาลานิโยมุตระมณีเกตังโรกัสาติกินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังกนางอุปัสสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัทโธโนทิปังกาเรเทโวสุโผเสที่กินจิเทโวเย สกโกปัจชังทัสมิงกินเนวาตัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตพระวันตุเนสิทธิลาพังชนานาเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสเพชนาขวชนาปิยมามามะสกัตตาวาพุทธะระทางโอสะทงอุตมังวรังขีตังเทวมนุสสนังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุป,ปัทวาสาเพทุขาวุปัสนสนเถสะกัตตวาธรรมะราชนะงโอสะทางอุตมังวรัง ปาริทราหูปะสะมะนังธรรมะเตชะนะโสตินาสน,านสันตุปตะวาสเพยพยาวูปะสะเสมตุเตสักตะวาสังฆารัตนางุตตะทงอุตมังวารังอาหุเนยยังปะหุเนยยังสังกเตชะนะโสตินานสันตุปตะวาสเพโรคาวูปะสะเสมตุเต Iti beso kasuara sama sebut hobi saya jalan nasa penuh suatu loka witu nuta lo putih serta masalah dia serta tewa menu sana butuh apa khawati tua kato apa kawata kamu sandi teko kari koi besiko panai ko beratang witu kapon di witi so pari sawa kasang koi co pari sawa kasang ya pari pano apa sawa kasang sami co pari sawa ya tari putih sayo panai ata putih ชาววสังโฆอาหูเนยโยปาหูเนยโยรักเนยโยอัญชลีกาลนิโยนุตระมณิเกตารุกสสาติจินดามณีปียังมันตังยศสังทาสังโกนังอุปะสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพธัญจะมหาราชาตาวังโมมังโพสัตถุโนทิปังกาเรเทโวสุปุ เสทิกินจิเทโวเยสโกปัชชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตพาวันตุเมสิทธิลาพังชนานเยมณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพชนะภูชนะปิยังมามะสกตวาพุทธาัตนังอุสถังอุตมังวรังอิตังเท เทวมนุสนาพุทธ,ธเตชชนะโสทินานสันตุปทวาสเพโทขาวุปสสเมตุเตสัคตะวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริราหูปสัสสะมันางธรรมเตชชนะโสทินานสันตุปทวาสเพยพยาวุปสสเมตุเตสัคตะวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสักคเตชนะโสตินาน,นสันต,ตุปตะวาสพเพโรคาวุปัสเมนตุเตพิเตปิสโสปตสวานางสมานสบุบทวิชาจารณัสุปนนทุกตะวตโลกาวิจุณุตาโลปุริรสัตมาสลติสัทธาเทวะมนุสรางบุตโตอคสาปฏิ สวัาโตภะคะวะตถุโมสันเดิโกกาลิโกเอเบสิกโกปเรโกปะทังวิทิตาพนิวติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆเจปริปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะปริปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิเจปริปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอิตทันยตาริปุริสายุคานิยทัปปุริสับุฟไลสัภคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปะหุเนยโยตะกเนยโยจาริกาลนิโยนุตธรรมมิเกตัหรงุปสาติ กิดามันีปยังมังตังยะสังคาสังโกนังอุปัสติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพธันจะมหาราชาตะวังมังโพสัตุโนทิปังกาเรเทววสุปโปเศธิกิจิเทวเยสโกปัชังทศมิงกินเนวาทัตตาปยังกันตัง สาริปุตโตภะวันตุเมสิทธิลาพังชนานเอมณีจินดาปิยังจะทะนังสเพชนาพระภูชนะปิยังมามะสกตาวาพุทธารัตนางอสะทังอุตมังวรังปิตังเทวมนุษยนามพุทธาเตชนะโสทินาน,นาสันตุปตวาสาเพทุกขาวูปสเมตุเตสกตาวาธรรมารัตนางุสะังอุตมังวรังปาริ ราหูปัสสะมานางธรรมเตชนาโสตินานสันตตปัตวาสเพพระยาวุปัสเมตุเตสักตวาสังฆรัตนางอุสถังอุตมารังอหุเนยยางปาหูเนยเนยางสังคเตชนะโสตินานัสสันโตปัตวาสเพโรคาวูปสัสเมตุเต